สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม HOK และในคลิปนี้เราก็อยู่กับเหยา บอกเลยว่า skin นี้โคตรโหด โหดยังไงไม่ได้หมายความว่า skin มันทำให้โหดขึ้นนะครับ หมายถึงเขาหมายถึงตัวเกมแบบแบบว่า skin ที่มาพร้อมกับแชมเปี้ยนตัวใหม่อ่ะ มันหกสิบปองอ่ะท่านผู้ชม หกสิบคูปองมันเกินไปเปล่า ปกติมันต้องหลักร้อยนะ โอ้โห เกมนี้มันแจกโหดมากนะครับ ช่วงนี้แจกแบบกระจุยกระจายอ่ะ คนมาใหม่นี่ก็ตามทันนะครับ ไม่ว่าแชมเปี้ยนจาก เอส เอ็น เค หรือว่าแชมเปี้ยนแบบนี่มีไอ้นี่มาแล้วนะ บูธลีอ่ะ เออ ผมกำลังทำภารกิจบูธลีอยู่ แจกโหดจริงๆเกมนี้ ชิวๆ แป๊บเดียว rune ก็เต็มแล้วนะ เกมนี้ลงแรงบ่อยๆ เงินก็ได้ด้วย ที่อัพ rune ก็ได้ด้วย มันไม่มา มันไปไหนนะ เดี๋ยวโชว์พิวให้ดู ให้เกียรติ skin หกสิบ คูปองด้วย ผมไม่รู้ว่าหมดช่วงโปรนี้จะขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวนี้ต้องจัดนะครับ ต้องรีบหน่อย ไม่แน่อนาคตอาจจะขึ้น อะไรครับ อะไร ใครจะไปอยู่คุยกับคุณผมไปแล้ว ไปแต่กูอยู่ไม่ได้ เจอมู่หลานลำเมื่อกี้เจ็บอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าเกิดคุณชอบสไตล์การเล่นเกมรั่วๆหลุนๆแบบนี้ มาแล้วไง ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะสู้ดวงได้นะเนี่ย damage เราไม่จัดเท่าดวงนะ ถ้าพูดกันจริงๆอ่ะ
Don't worry about it.
ฟาร์มต่อครับรออะไร เล่นมูหลาน เอ้ย ล่าง มาเพื่อจะเล่นมูหลานนะครับ แต่ล่างแม่ง ล่างมันมีประเด็นไงล่ะ ตาม ตามติดวิญญาณตามติด ตามติด โอ้โห ด้วงมึงมาอีก โอ้โห แล้วนั่นฟิกเกอร์หลบกูไปทำไม กูต้องเอาด้วงแล้ว เอาด้วงก่อนก็ได้ แต่ว่าไม่รอด <laughs> มันก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย เขารู้ว่าเขาไม่ออก แต่ว่าด้วง คุณจะมาเล่นอะไรป่าผม นักรบแห่งดาวลูกไก่นะเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ได้แล้วครับ เมจตัวนี้น่ากลัวมากบอกตรง เข้าผิดพลาดนี่คือแข็งเลยนะ ต้องเล่น mage มันก่อน อย่าให้มันเกิด เอ้ย แม่ง stun มันเอามาเพื่อล็อกผมเลยเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยเห็นปะ ตัวนั้นก็ stun ตัวนี้ก็ stun เห็นปะ เดี๋ยวรอ late game ก่อนครับ เอา mage มา tank นะ ฝั่งนู้น เอา mage มา sup ไม่ใช่มาแทง คือมันมี skill stun ไง มันก็เลยได้แหละ ได้อยู่แหละครับ แต่ว่าถ้า late game ถ้าแทงผมหนาๆเนี่ย เขาจะไม่ไหวนะผมว่า เขาจะยืนไม่ไหวอ่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ support ธรรมชาติอ่ะ โอ้เห็นไหม ด้วง ด้วงจะเอา buff เราอย่างเดียวเลย โดนดิ โดนดิ เอ้ยย่า นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ผิดตัวดิ ผิดตัวนั้นนอน ผิดตัว <laughs> skill ใส่ผิดตัวเมื่อกี้นี้ ใช่ไหม ทำไมเราเลือดไม่ค่อยลดเลยอะ หรือว่าเขาออกของแท้งอะ ทำไมไม่แรง จริงๆแรงนะครับ ตาจี้แรงมากด้วย ถ้าแบบโดนตัวตัวนี้โดนชุดเดียวหายเลยนะ fighter assassin เนี่ย มูหลาน มาแล้ว นี่ไงล่ะ ผิวไหวดังสายน้ำ มาแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห เจอผิวกว่า เหงาเลย ดวงดวงดวง นาโกรุรุ เออ เรียกชื่อให้ถูกด้วย เรียกติดจาก อาร์ วี มานะครับ มันเข้าใจกันง่ายกว่าไง ถ้าเป็นตี้คนไทยเล่นจะเรียกแบบนี้มันจะเข้าใจกันง่ายเลย รู้เลยเรียกแบบนี้ตัวอะไร ได้ไหม อะไรนี่ก็หิวบัฟ สตันผมโดนแล้วเว้ย เฮ้ยย่า อื้อหือ เขาจะเอาอะ เขาจะเอาบัฟเราอีกอะ เขาจะเอาจะลาดมังกรอีกอะ เฮ้ย อะไร คุณทำอะไร อื้อหือ ตามไม่ถึง เอานี่ก่อนก็ได้ ไม่น่าจะทันด้วยนะครับ บินไว ได้แล้วล่ะ ได้เวลาเอาแล้วล่ะ มันตุยไปสามแล้ว ลำไปเลย เป็นยังไง รัวๆ โอ้โห เฮ้ย กูจะคิดเอาแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูเลือดก่อนครับ ดวง ดวง ไอ้ดวง นี่นายโกรุรุเรียก เรียกให้ชื่อให้ถูกหน่อย หมดพอดี สแต็กที่เก็บมา เฮ้ย จะเอาอีกแล้ว เฮ้ย มาเยอะแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ ต้องเอาก่อน ได้แล้ว หูได้เปล่าวะเนี่ย ไม่รู้ ดูก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจ ดูคนก่อน บัฟอย่าเพิ่ง เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย โอ้โห บินไวเกิน โหดไหมนะครับ สกินนี้ แต่ผมว่าตัว ตัวดั้งเดิมที่ไม่ใช้สกินผมว่าผมชอบแบบนั้นมากกว่า แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ผมว่าแบบนั้นมันเท่กว่า เอาไหม จบซะก่อน เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ